สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเรียนถามทั้งสองท่านบ้างว่าทำทีมมาจนเติบโตเนี่ยหลักการสำคัญของคนเป็นผู้นำอย่างเราเวลาจะบริหารคนบริหารทีมเนี่ยหลักสำคัญมันอยู่ที่ไหนฮะ
อืม
เราก็ได้สร้างวัฒนธรรมองค์กรขึ้นมานะคะเพราะว่าหลักการที่จะบริหารให้ทีมเติบโตเนี่ยผู้นำจะต้องรู้หน้าที่แล้วก็มีวินัยพอสมควรนะคะในการที่จะเติบโตไปด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะทีนี้การพัฒนาบุคลากรของเราเรามีอยู่แล้วนะคะเราจัดทุกอาทิตย์เลยนะคะเพื่อที่คนเราเข้าใจว่าคนหนึ่งคนเนี่ย
ครับ
จะเติบโตเป็นนักธุรกิจได้บางคนไม่มีพื้นฐานเลย
อืม ใช่
อืมครับ
นะคะทำธุรกิจไม่เป็นบางคนรู้จักขายตรงแต่ไม่รู้จักธุรกิจเครือข่าย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ได้ มีห้องตรงนี้เกิดขึ้นนะคะเพื่อพัฒนาให้เขาได้เป็นนักธุรกิจที่เติบโตได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือหลักการที่เราใช้มาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
ใช่
ตั้งแต่ทำมาจนถึงวันนี้เคยลองประมวลผลเล่นๆไหมว่าได้รับอะไรไปแล้วบ้างจากธุรกิจกิฟฟารีนฮะ
เยอะมาก
ก็เยอะนะครับ
เดี๋ยวช่วยๆกันเล่าก็ได้นะครับพี่ยุทธเล่า
ใช่ใช่ ก็
ค่ะ
ก่อนก็ได้อ่ะ
ครับก็จะเป็นเรื่องของ รายได้นะครับทรัพย์สินเงินทองนี่ก็ตั้งแต่
ครับ
รางวัล Lady Award
ครับ
อันดับหนึ่ง1 ล้านบาท
ครับ
300,000 บาทท่องเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
นะครับ คุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างชัดเจน
อืม
นี่คือประเด็นแรก
ครับ
แต่ประเด็น2เนี่ยที่เราคุยกันแล้วเราภูมิใจ คือเราได้อาชีพครับอาจารย์
ครับ
เราได้อาชีพ เป็นอาชีพที่มันเป็น ธุรกิจส่วนตัวที่มันตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง
ครับ
นะครับคือเมื่อก่อนหน้านี้ที่เราย้อนเล่าไปแล้วเนี่ยคือผมเคยเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
นะครับซึ่ง ระบบสนับสนุนเรื่องต่างนานานี่มันไม่มี
อืม
พอมาที่ Giffarine เนี่ยมันเป็น กิจการของเราเองและเป็นอาชีพที่มัน
ครับ
ผมขออนุญาตใช้คำนี้ มันเป็นอาชีพที่มีความสุขครบทุกมิติ
อืมครับ
นะฮะ มิติแรกได้เงินแน่นอน
ครับ
มิติที่2เนี่ยเรามีเวลา
ครับ
นะมิติที่3เนี่ยมันมีความมั่นคงและก็ความสุข
ครับ
ยากนะครับผมมองว่ายากนะที่
ครบทุกมิติเลยมีเงินมีเวลามีความมั่นคงมีความสุข
จะหาอาชีพไหนที่จะ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ยากมากที่จะหาในอาชีพอื่นได้นะครับ
ครับ พี่หน่อยอยากจะเสริมอะไรไหมฮะ
ตอนนี้เรื่องจริงค่ะเพราะว่าถ้าเราทำอาชีพอื่นนะคะบางอาชีพเนี่ยเชื่อว่ามีรายได้เยอะสามารถนะคะแต่ไม่มีเวลา
ครับ
ค่ะและบางอาชีพก็มีเวลาแต่รายได้ไม่ตอบโจทย์นะคะ
ครับ
<laughs> ค่ะสำหรับ Giffarine ของเราแล้วเนี่ย ครบทุกมิติจริงๆค่ะ
เห็นว่าผลงานนี้เคยชนะ Rally Reward
ครับ
นะได้เงินสดไปล้านหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
รายได้ที่ได้ก็มหาศาลแล้วล่ะแต่ละเดือนแต่ละเดือนทรัพย์สินต่างๆที่ได้เข้ามาตอนนี้จำได้ไหมว่าได้อะไรไปแล้วบ้างจาก
ค่ะ
Giffarine
ก็มีเงินฝากนะคะมีที่ดินซื้อที่ดินนะ
ครับ ครับ
พื้นที่นะ
คะ แล้วก็ในเรื่องของ รถของบ้านนะคะแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
การศึกษาของบุตรด้วย
ตรงนี้สำคัญ
ครับ
นะคะ การศึกษาของลูกนี่ก็ถือว่าเป็นเงิน Giffarine ล้วนๆเลยทีเดียวนะคะเป็นที่น่าภาคภูมิใจค่ะ
ครับ ครับ ครับทั้งหมดนี้เป็นเพียงความประทับใจที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจ ลุยธุรกิจ Giffarine อย่างจริงจังนะครับ
ใช่ครับ
แรงบันดาลใจของทั้งคู่วันนี้อยู่ที่ตรงไหนฮะที่ทำให้มีพลังลุกขึ้นสู้ตลอดเวลา
แรงบันดาลใจนะคะ จริงแล้วเป็นคนมีแรงบันดาลใจตลอดนะคะไม่
ครับ
<laughs> ไม่หมด
เคยหมดเลยค่ะ
อ่า
ทีนี้พอเรา ต้องบอกว่ามันเป็นระยะเหมือนกัน เริ่มต้นเราอาจจะแรงบันดาลใจทำเพื่อครอบครัวนะคะ
ครับ
ทำเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
แต่เมื่อเราเติบโตในธุรกิจ แรงบันดาลใจของเราจริงๆแล้ว เราอยู่ที่ เรามีภาวะของความเป็นผู้นำ
ครับ
นะคะ เราจะไม่มีวันหมดกำลังใจ เพราะเราเป็นที่พึ่งของดาวไลน์มากมาย
เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบ
ครับ
ค่ะเราก็เป็นต้นแบบที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีคำว่าหมดกำลังใจนะคะ
ครับ
ไม่มีเลยค่ะ คือมันไม่เกิดขึ้นในความคิดเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
อืมครับ เพราะฉะนั้นเราดูเหมือนกับว่าไม่ต้องไปหาเติมจากไหนเพราะเราเป็นคนเป็นนักสู้อะ
ไม่ต้องเติมค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็
ใช่
ค่ะ
ชีวิตทุกวันนี้มันเหมือนกับเรานึกถึงคนอื่นที่เรารักอยู่ตลอดเวลาทั้งครอบครัวและ downline ที่เรา
ใช่ ค่ะ
ใช่ใช่
พามาด้วยตรงจุดนี้มันเหมือนเรา มีจุด ที่กระตุ้นให้เราต้องรับผิดชอบ
ใช่ค่ะมันเป็นหน้าที่
มันเป็นรับผิดชอบ
มันเป็นความรับผิด
ด้วย
หน้าที่ใช่
ชอบนะ ถ้าเกิดเราคิดถึงแต่ตัวเราเราก็ไม่ต้องมีทุ่มเทอะไรขนาด
ค่ะ
มีจุดอิ่มตัว
ใช่ค่ะมันก็
นี้อยู่กันสองคน
อ่า
พอ
ตายาย
สบาย
กินแล้ว
ไปเรื่อยมันก็พอแล้วแต่นี่มัน
ค่ะ
<laughs>
ไม่ใช่เราอยู่กับคน
ครับผมครับ
ค่ะ
อีกหลายๆคนมัน
ใช
ใช่
ก็เลยมีแรงบันดาลใจอยู่ที่ตรงนั้นเป้าหมายต่อไปในธุรกิจที่วางเอาไว้ทั้งเป้าหมายใน
่ ค่ะ
Giffarine ก็ด้วยนะฮะแล้วก็เป้าหมายในชีวิตส่วนตัวด้วยแบ่งเป็น2เป้าหมายตั้งเป้ายังไงบ้างฮะ
อืม อืม เป้าหมายใน Giffarine เนี่ยเราก็คง ตำแหน่งสูงสุด
ครับ
Diamond Grand Paradise เนี่ยนะครับเราคือชัดเจนแน่นอนนะครับเป้าหมายต้องไปให้ถึงแน่นอนครับ
ครับ ครับ
ในเรื่องของกิฟฟารีน
แล้วเป้าหมายในชีวิตส่วนตัวล่ะฮะ
เป้าหมายส่วนตัว ให้คุณกัน
เป้าหมายในชีวิตส่วนตัวนะคะ ก็อยากเห็นความสุขของลูกๆก่อน
ครับ
นะคะ เป้าหมายของเราอยากให้ ลูกสาวลูกชายนะคะ เดินไปในทิศทางที่ เป็นคนดีของสังคม
ครับ
นะคะแล้วก็ทีมงานค่ะ
ไปใน สวยงาม
ออกจากลูกเราแล้วก็เป็นลูกทีมนะคะ
ครับ
เราอยากเห็นเขามีคุณภาพชีวิตที่ดี
<laughs> ใช่
ครับ
นะคะ ใครที่ฝากชีวิตไว้กับ
เห็นความสุขของเขา
พวกเรากับ Giffarine นะคะ เราอยากให้เขาทุกคนเนี้ยสามารถได้รับสิ่งที่เขาต้องการทุกคน
ครับ
ค่ะ อันนี้คือเป้าหมายค่ะ
ครับและอีกส่วนหนึ่งนะท่านผู้ชมพูดถึงความสำเร็จของเราก็คงจะได้มาจากการสนับสนุนและก็กำลังใจจากผู้คนรอบข้างด้วย
ครับ
ค่ะ
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
อยากขอบคุณ
ใครบ้าง
อันดับแรกก่อนนะคะก็ผู้ที่อยู่ในเทปนะ
อ่
อืม
คะคุณสักการะพืชพิสุทธิ์นะคะ
เปิดใจเราครับ
อืม
ถ้าไม่มีเสียงเทปวันนั้นนะคะจะไม่ทำให้ดิฉันเนี่ยหันกลับมามองนะคะ
ครับ
มามองธุรกิจเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณ upline ทุกท่านเลยนะคะให้กำลังใจดีมากเลยขอบคุณ sideline ทุกท่านขอบคุณ downline
ครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณน้องๆพนักงานทุกท่านนะคะที่อำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณผู้สมัครร่วมด้วยค่ะ
วัด
อ่าครับ
อืม
พี่ยุทธอยากจะเสริมอะไรไหมครับ
ก็สำหรับผมเองเนี่ยคุณกานดาก็พูดไปแล้วนะครับอยากเสริมก็คือ ผมต้องขอบคุณบริษัท
ครับ
Giffarine นะครับขอบคุณ แพทย์หญิงนณีไพบูลย์แล้วก็คณะผู้บริหารทุกคนนะครับรวมทั้งตัวอาจารย์ด้วยครับนะครับที่
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ทำบริษัทให้คนไทยคือวันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยไม่ใช่แค่ครอบครัวผมหรอกมันมีเยอะมาก
ครับ ครับ
ที่เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับ
พี่หน่อยท้ายที่สุดอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหมว่าสามีและภรรยาถ้าได้ทำธุรกิจ Giffarine ร่วมกันสองคนเห็นไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยมันส่งผลดียังไง
ค่ะคิดว่านะคะใครที่ยังเปิดใจสามีหรือภรรยาตัวเองไม่ได้นะคะควรจะไปเปิดนะคะ
สำคัญ
<laughs> ด้วย
<laughs>
เลย
กลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักที่ดีนะคะเราทำอาชีพนี้บางครั้งเราต้องกลับเย็นบ้างนะคะไป
ครับ
อืม
เวลาที่ไม่เหมือนงานประจำนะคะเราต้องคุยกันให้ได้นะคะพยายามเปิดใจด้วยวิธีนุ่มนวลหรือไม่ก็ใช้คนอื่นเปิดนะคะ
ใช่
ครับ
อันนี้เป็นเคล็ดลับเพราะถ้าเปิดด้วยตัวเองเนี่ยบางทีคนใกล้ตัวไม่ค่อยฟัง
อืมครับเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตคู่ของทั้งสองท่านที่ผ่านเหตุการณ์มากมายในที่สุด
ค่ะ
Giffarine คือคำตอบสุดท้ายที่ทั้งสองท่านได้ฝากความหวังและก็ฝากอนาคตของครอบครัวไว้ที่นี่นะครับและแน่นอนที่สุดว่าเรื่องราวของแขกรับเชิญในวันนี้ก็จะก่อให้เกิดความหวังและแรงบันดาลใจที่ดีกับท่านผู้ชมด้วยวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและแขกรับเชิญของรายการได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมพร้อมทั้งสองท่านต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ